ห้ามฉี่ลงแม่น้ำอเมซอนถ้าคุณไม่อยากใช้จูดี้เป็นวันสุดท้าย เพราะในแม่น้ำอเมซอนนะครับมันมีเจ้าปลาตัวนี้อยู่นะครับมันชื่อว่าปลาแคนดิลูนะครับ มันเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าพิษภัยของมันเนี่ยมหาศาลมากนะครับอาหารที่มันกินนะครับก็คือดูดเลือดนะครับคล้ายๆปิงเนี่ยแหละก็จะเข้าไปดูดเลือดปลาชนิดอื่นผ่านทางเหงือกใช้เข้าไปตัวของมันเนี่ยเล็กนะครับแล้วก็ตัวมันมีเงี้ยงด้วยก็คือเวลาจะดึงออกเนี่ยเงี้ยงมันก็จะขวางเอาไว้ เหมือนเบ็ดตกปลาที่เราใช้ตกปลาครับมันจะมีเงี้ยงดึงก็จะดึงออกยากนิดนึง อันนี้มันก็จะติดอยู่กับเนื้อของสัตว์เนี่ยดึงไม่ออกนะครับแล้วมันติดอันดับปลาที่อันตรายที่สุดในโลกได้ยังไงเพราะว่าแบบนี้ครับ มันชอบกลิ่นแอมโมเนียของปัสสาวะของคนนะครับเวลาเราปัสสาวะลงไปในน้ำเนี่ยมันจะได้กลิ่นนะครับแล้วตะลีตะเหลือกว่ายตามกลิ่นมานะครับแล้วก็มุดเข้าไปอยู่ในท่อปัสสาวะของคนนะครับแล้วก็ดูดเลือดนะครับ น่ากลัวนะฟังแล้วอย่างสยองชาวบ้านแถวนั้นนะครับแกกลัวไอ้ปลาชนิดนี้มากเลยนะครับเวลาลงน้ำลงอะไรเนี่ยแกใส่กางเกงเต็มยศเลยนะครับและชาวป่าแถวๆนั้นเนี่ยก็โดนกันไปหลายคนอยู่นะครับแล้วเวลาเอามันออกเนี่ยต้องผ่าตัดนะครับ เรียกง่ายๆว่าโดนไปทีนึงนี่สะง่องเลยนะครับถ้าโดนเข้าไปแล้วต้องดึงเนี่ยโอ้สยองนะครับดึงไม่ออกนะดึงแล้วปวดต้องผ่าตัดอย่างเดียวนะครับน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคนแหละครับถ้ามันหลุดเข้ามาในแหล่งน้ำธรรมชาติของประเทศเราเนี่ยลูกๆหลานๆเราเนี่ยโดดเล่นน้ำกันบ่อยๆนะครับใครชอบฉี่ลงน้ำนะระวังนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยเคาะหน้าจอให้ผม2ทีนะครับแล้วก็ติดตามมาได้เลยครับ